คลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อเป็นแนวทางเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนเล่นการพนัน
ร้อยทรัพย์นำโชค ร้อยโชค ร้อยทรัพย์ เงินไหลกอง ทองไหลมา สาธุ
สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับรอยซับน้ำโศก
สวัสดีค่ะเอฟ
มื้อนี้แอดมินมา
ซีนะคะ วันนี้
พบมาพ้อกับยายแอด
แอดมาติดตามคุณยายแอฝันแม่น
ฝันแม่น งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วนะคะที่คุณยายบอกว่าฝันว่า
ฝันตัวเดียว ได้เต็มเต็มๆงวดนี้
มีคนเอาไข่ให้
แอดมินเลยมาตาม
คุณยายก็ตีเลขฝันนะคะได้
ความฝันจากยายแอด
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
ว่าเพิ่นสิได้ตัวใด
นะคะ
หาก
เลขที่ออก
ท่านผู้ชมเข้ามา
หนึ่งหก
ชมแล้ว
หนึ่ง
ขอคนละไลค์คนละแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินในการเฮ็ดงานต่อไป
คุณยาย เดียวเดียวค่ะเอฟ ซี วันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวแอดจะพาเอฟ
มาฮอดมาถึงยายแอดแล้วก็ไปพบไปพ้อกับยายแอดได้เลย
ซี มาติดตามต่อกับคุณยายแอดฝันแม่น เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณยายกัน
ไป สวัสดีครับคุณยาย
อืมมันมัน
อืมอืม
คุณยายบอกไม่ค่อยได้ยินนะคะ คุณแม่
คุณยาย
คุณยายเนาะเอาคุณยายดีกว่าเนาะ
ครับ ครับคุณยายเนาะ
พอดีว่า ติด
อืม
ฮะ
คุณยายงวดนี้ฝันว่ายังไงคะ
เดี๋ยวโอ้มันเลยนะไม่ได้ค่ะ
งวดนี้ยายเดลซับทายังนางวดนี้
อยู่จับแต่ ฝันว่าไป ที่นู่นน่ะที่ ที่ได้เลขวันนั้นน่ะเก้าศูนย์น่ะ ไปก็ไปเจอไอ้คน คนคนหนึ่งแต่แกไม่ค่อยแก่เท่าไหร่หรอกแกว่า ให้ยายนี่ไปทำกับข้าวให้แกกิน ยายไปเอาอะไรมาทำแกก็ไปเอาครกตำข้าวอ่ะตกใหญ่ครกใหญ่ ยายก็เอามาตำแกเอามาแล้วทำไงนี่เขาว่าเอา นู่นเอาเนื้อสามก้อนเอาไปตำในนั้นเลย พอยายเอาไปตำเสร็จให้ก็โกยใส่จานเอาไปให้แกกินแกก็ว่าโรยแกก็โบกเลย แกบอกว่าสามเจ็ด
อืม
กับหนึ่งศูนย์
อือฮึ
แค่นั้นแหละ
สามเจ็ดกับหนึ่งศูนย์
อืม
อืม
เนาะ
แต่คุณยายนี่จำแม่นเลยนะว่า
จำแม่นเลยแหละ
อืมให้บอกตัวเลขเลยไม่ต้องตีเลขฝันวันนี้
ก็ได้เลขมาก็มาบ้านนะดีใจนะดีใจ
อืม
ดีใจยิ้มแป้นมาดีใจ
ต่ำนี่ก็ถูกแล้วเนาะ
อืมตามก็
อืมคุณยาย
ยายไม่ได้ขอเขานะไม่ได้ไม่ไม่ได้คิดถึง
ถูกแล้ว
หวยที่อะไรยายไม่คิดนะเขาโบเองอะไรเอง
คนที่บอกคุณยายนี่ผู้หญิงผู้ชายคะ
อย่างอมฟัง
คนคนที่บอกคุณยายนี่ผู้หญิงผู้ชายคะ
อืม
ผู้ผู้หญิงแต่คนน้อยน้อยแต่ขาวจั่วเลยเออ
ผู้หญิง
อืม
อืม
ผู้หญิงเป็นสาวด้วยบ่
ขาวอืม อืมแก่แล้วแต่แกงามนะคนงาม
อ๋อ อ๋อแต่เป็นผู้หญิงสวย
อืมผู้หญิงสวย
อืม อืม
หล่อนะนะ
คุณยายชอบไหมคะสามเจ็ดหนึ่งศูนย์
อืม คนคนตัวน้อยๆแต่ก็บาง
อืม
ผมสั้น สวยอย่างนั้นสวย อมมาเฮากิน มาเฮา ป้า เรียกเขาป้า
ค่ะ
เรียกไปเลยว่าเจ็ดสามกับหนึ่งหกโอ้หนึ่งศูนย์ ยายที่เป็น
อืม อันนี้ที่เขาไม่ต้องตีเลขฝันนี้
อืม
คุณยายเคยฝันแม่นอยู่นะที่เคยเล่าให้ฟังนะ
อืม
ยายยายคิดว่าสามเจ็ดนี่เป็นสามหนึ่งได้ไหม
มันได้อมกับไม่ได้
อืม
อย่างใจใจอมมันเศร้าลือนะเนี่ยใจอม
คุณยายไม่ค่อยได้ยินนะคะ
อืม
หูมันไม่ค่อยดีนะ
เดี๋ยวเอ๊ะจะขยับเข้าไปหาคุณยายใกล้ๆคุณยายสามเจ็ดที่เขาให้มา
มันใจคลำคลังเลย เออ
ถ้าเรากลับเป็นสามหนึ่งได้ไหม
เออเออกลับกลับ
สามสามหนึ่งได้ไหม
เออกลับดูที่ดัง ดีกลับมาสามหนึ่ง แต่เอาไว้เขาให้มานะสามเจ็ดนะเขาไม่ได้หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งอย่าง
สามเจ็ด อืม ถ้าถ้าเอฟ
เขา
ซี จะไปกลับก็ได้เนาะ
เออถ้าถ้ากลับก็กลับตัวเองแต่ถ้าเขาบอกนี่เขาไม่ได้กลับเลย
ถ้าท่านผู้ชม อืม เออแต่เขาบอกกับยายเขามาบอก
บอกตรงไปเลยสามเจ็ด
เออ
หนึ่งศูนย์แค่นั้นแหละ
อืม
เขาไม่ได้นี่หรอกถ้ากลับก็กลับเอาเอง
อืม อืมถ้า เอฟ ซี เห็น
อืม
ดูคลิปนี้เห็นแล้วก็ ชอบเลขที่ยายพูดมาก็ ก็ตามไม่ชอบก็ผ่านเนาะหรือชอบแล้วจะกลับก็ได้บนล่างก็ได้เนาะ
อืม ยายก็กลับเลยเลยก็ว่าให้บนให้หลัง
อืม
เอาว่า
ค่ะ
เขาบอกสามเจ็ดก่อนแล้วไอ้หนึ่งศูนย์ที่หลัง
อืม อืม สามเจ็ดก่อนแล้วหนึ่งศูนย์ทีหลัง
เออแล้วก็เลยที่เขาบอกเอง
บอกไทยบอกไทยบ่ต้องบอกคอมเมนต์แม่
ซับจะได้ ว่าติ้งติ้งอยู่สามศูนย์หนึ่งศูนย์
เออ
ก็สามสามเจ็ดหนึ่งศูนย์แค่นั้นเลยจบ
ก็นึกว่าหนูตายนะจะอัดหนึ่งศูนย์
อ๋อมาได้ตายดอกนนฝันแบบไปนู่นนี่เลยไปโรงเรียนนะ
ไปโรงเรียน
อืม
เออ
ไปที่โรงเรียนอีหยังอ่ะ
ถ้าไม่เข้าใจไปนู่นก็ แม่น้องนั่นใจจะอยู่แต่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด
ไปโรงเรียนเลขที่โรงเรียนอะไร
มาติ้งติ้งจะไปเน่าไหมอืม
เลขที่โรงเรียนอะไร
แล้วรับบดูเตะดูซับเพนานเนี่ย
เลขที่โรงเรียนอะไรเลขที่
นา
เตะ
โรงเรียนเลขที่บ้านเลขที่โรงเรียน
จันมาไงนะจะจับแบบนี้
ไม่รู้
จะจับจับ
นั่งไกลๆเนี่ยเหม็นหนู
อืม
มิ้นนูตายยังว่าพระยตัว
ตาย
อืม
ไปทิมแล้ว
อืมเอาไปทิมเลยบ่
ไปทิมแล้ว
ยาย
อืม
มันนั่งมิ้นตากมัน
ยายฝันเห็ดทายนา
เออเฮ็ดบ่แม่ แม่ทำแม่ยังเลยแม่บ่อยากกินข้าว
เอานั่งไหม
ไปใส่เย็นมายุด
ไปใส่นั่น
เอาแต่หัวก็มาเดี๋ยวนั่งจะฝ่ายตัวฝ่าบอก
อืม
ก็รู้แล้ว
แม่เนี่ยบ่ติ๊งติ๊งอยู่สามสามเจ็ดเออ
สามเจ็ดนะเว้ย
เราคิดว่าสามเจ็ดหนึ่งศูนย์
อืม
อันนั้นกัน
อันนี้เขาบอกเลยบอก
เขาบอกเลย
สามเจ็ด
เออสามเจ็ดกับหนึ่งศูนย์
อันอีหยังกับแปดเจ็ดหนึ่งนี่
เอออันนั้นฝันที่หลังที่นางที่แม่มาบอกว่า
เออ เออ
อืม
ว่าเขาให้อัน อย่างเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดแปดเจ็ด
อืม
อืม
นี่อันนี้อันนี้มือมือในสองมือเลย
อืมฝันว่าจังได
แค่นั้นเลยแค่นั้นเลย
อันแปดเจ็ดแปดฝันว่าจังไดก็
ฝันว่าเขาให้นะครับบ่บ่ได้บ่บ่ได้ยังหรอก เพิ่นว่าให้แม่เฮ็ดให้เขากินแซ่บๆเด้อเพิ่นว่า
บ่แม่นแปดเจ็ดมันสิเป็นแปดหนึ่งนี่บอก
อืม
พี่ก็ว่า
นี่บ้านอายุสักร้อยบ้านแปดเจ็ดแปดเจ็ด
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดแปดเจ็ด
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
หนึ่งแปดหนึ่งล่ะ
เออ แค่นั้นเลยนะ
สามศูนย์บ่เป็นน่ะ
จะใคร ยูซับอีน้องรู้ก็ นี่ยูซับฉันมาไงนะ แปด เจ็ดแปดเจ็ดสามตัว
เจ็ดแปดเจ็ด
จะฟันเมื่อนั้นมาบอกจะดีว่า
อืม
เขาบอกว่าถ้าซื้อก็ซื้อเอาเจ็ดสาม
อืม
หนึ่งศูนย์แค่นั้นเอง
เจ็ดสามหนึ่ง
อันนี้ฟัน
นอกนั้นชอบ
ศูนย์
อันนี้ฟันไปไหนเจ็ดสามหนึ่งศูนย์
ซื้อได้ เออแค่นั้นเองไม่แต่เขาบอกหมดเลย
ฟันไปไหนเจ็ดสามหนึ่งศูนย์
ฝันว่าจังได
ฝันว่าคนบอก
ฝันปะฮะ
ฝันว่าคนบอกบ่ยาย
เออบอกบอกบอกยายไปนู่นค่ะว่าให้เขาให้ให้ยายเฮ็ดให้เขากินนะ
อ่า
ยายบอกว่าจะเฮ็ดหยังดอก เอาว่าเฮ็ดให้กินแซ่บๆแน่เพิ่นว่า
อืม
มันยิ่งงามงาม ตูดตูดตูดบัญญัติตอสกุ มันยิ่งคนหนึ่ง
ผู้หญิงผู้หญิงมาเป็น
ฮะ
เพิ่นมาบอกผู้หญิงไปเฮ็ดกับข้าวให้เขา
ไม่ยิ่งไม่ยิ่ง
ครับ
เขาว่าจังไดจังว่าเลข
บอกเขาไม่ว่าเฮ็ดจากเฮ็ดหยังไปเอาหยังมาเฮ็ดให้กินแซ่บๆนี่ว่าเฮ็ดบ่ได้ดอก
อืม
เพิ่นก็ลูกไปเอาครกมาเพิ่นว่า เฮ็ดบ่แม่ว่าบอกนะครกตำเขาอะครกใหญ่นะ
อืม
อืมเป็นไง
คกใหญ่คกหม้อคกสมัยเก่าบ่
เออตกสมัยเขาตำเขานะแต่ก่อนนั่นล่ะ
อืมครับครับ อืม
เพราะว่าตำได้ครกมาแล้วเฮ็ดจังไดเอาเนื้อลงไป สามก้อนหรือสี่ก้อน อมทับใบก้อน ไอ้เนื้อเขาปิ้งนะ
อืม
ยายก็ใส่ลงไปใน
ในครกอ๋อ
เขาให้ยายตำยายก็ยกไปให้เขากินเขาว่าแซ่บ
อืม
ตำก็ถูกแล้ว
เขาก็บอกเลย
เออตำเนื้อตำเนื้อที่เขาปิ้งในครกแล้วไป
ไอ้เนื้อที่เขาปิ้งเรียบร้อยแล้วนะนี่
เขาเฮ็ดสุกเรียบร้อยแล้ว
สุกเรียบนี่ขนาดนี้เลย
เนื้อมันหนา
อืม
เขาเฮ็ดบางๆ
เนื้อ
เขาเอาไปปิ้งนะ
อืม เอาไปย่างไปหยังแล้ว
เนื้อเป็นนาเล่า
เขาย่างเลย
อ่าครับ
เป็นเก่า
แล้วก็ให้ยายเอาไปตำสามก้อน
ที่ตี
อืม
เนื้อน่ะเป็นนา
เขาก็ เขาก็กินเขาว่าแซ่บ
เล่าน่ะ เฒ่า
ตอนนั้นก็แม่ยายว่าโอ้ยจะไปเอาหยังมาให้เฮ็ดกินดอกบ่เอาอีหยังมาให้กิน ให้เฮ็ดกินให้ค่อยแซ่บๆเลยเพิ่นว่า
บัดนี้เฮ็ดแล้วบัดนี้ตำลงไปแล้วมันบอกเลข
อืม
เออ
ที่บัดนี้
มันก็เอาครกว่าครกตำเขานะ
อืม
มันเอาสาดเอาหยังให้แม่นำแม่ก็ตำตำไปขุดใส่จานเอาไปให้แก โอ้แซ่บครับ
อืม
เพื่อนก็โบกเลยเฮ็ดบ่แม่โบกอย่างนั้น
แซ่บแล้วบัดนี้บอกว่าจังไดบัดนี้
เขาก็บอกเลย
เขาก็บอกเลข
บอกว่าจังได
กันสิเห็นว่าโอ้มันจังปรำนะเต้
อะละบอกว่าจังได
ก็ออกมาเจ็ดสาม
อืม
หนึ่งศูนย์
เจ็ดสาม
เออ
แล้วสามศูนย์ล่ะ
เก็บปรำเจ้าเองอมข้าอมสดัดเจี๊ยบ่ อมอ้อนพังอุ้ยพังนะ คือปรำเจ้าเจ้าโมอย่างลื่นฮะ
เจ็ดสามหนึ่งศูนย์
เขาว่าเจ็ด
แค่หนูทายไม่ได้เนี่ย
ครับบอกว่าสามโกนเด้อ
แต่แต่ถ้าแบบนี้มันไม่เข้าหรอกเขาบอก
สามเจ็ด
ถ่ายไว้เผื่อได้ <chuckles>
อาบิดอาบอนบิอมมูลก็เหมือนเจ้าให้
ถ้าไปแต่เมืองเขายาวอยากซื้อ
อืม
ก็ต้องไปเมืองอะไรเฮาอยากซื้อ
อืม
ก็ดังมาอยู่สับร้อยที่ค่ะ
แล้วเรามาตรงกับเลขข่อยเจ็ดสามแล้วหัวก็บอกเลยนี่เจ็ดสาม
อืม
อมอยู่สับตุนาทดทดนอนนานโนตุนา
อ่า
ได้ดีก็ดีคักดี
อันที่ว่าได้ซื้อ
คือคือบ่ต้องอันนี้ให้บ่อมอมคือเจ้าบ่อยบ่อยใช่เลยอม โอ้มันจ้องปรับน้ำบ่อยากบอกไผดอกยานเขามาตียายตายนะ
นั่นมันบ่เนาะ
อ๋อ
แล้วบอกเขาบอกถือเด็กอะไรค่ะ
<laughs>
เออนี่ถาม
ผู้
เออ
ยาย
เฒ่าเราอยู่ผู้เดียวแล้วย้าน
บอกบอกบอกกล้าบอกไผดอก
อ๋อ โอ้แล้วย้านเนาะอยู่ผู้เดียวเนาะอืม
ย่านแล้วนอนคนเดียวเนาะ
คิดไปธรรมดาผู้เฒ่าเนาะ
อืมคิดธรรมดาล่ะเรื่อง
แล้วก็ไทยหานี่ให้ที่
เอ้าก็เป็นแนวทางเนาะ
อืม เป็นแนวทาง
แนวทางกันว่านั่นก็ซื้อแต่บ่มักก็
เออแค่
อืม
บ่ซื้อบ่ได้ว่าแค่นั้น
นั้นเลยนะเขาเขาบอกแค่นั้นเลย
เออ
แหละ
เขา
เป็น เป็นแนวทางเต้าบ่สอบ
แม่น
ก็ผ่านมักกะ
ก็คือเราเปิดเบิ่งของเขาเจ้า
มักก็ตามบ่ชอบก็ผ่าน มันมันมันบ่ต้องมาติดใจ เพราะว่ามันเป็นแนวทางให้เนาะ
แต่นี่องค์คอเจริญไงเฮ้ยเนี่ยในกุฏิองค์คอเจริญไงเอาเจริญงวดเลยเด้อสามงวดสิสามงวดเลย
เออ
กล้วยพี่เตา
ถ้าได้ทุกงวดทุกทุกงวดเลยนะ
บ่ได้ว่า
อ่าสามงวดแล้วบ่
มีของแกแก่อิหยังเป็น
คืออืม
อืม
มาพอถือก็ถือ
อยู่หลังอยู่ทางหลังเห็นของเราหลายกล้วย
เอองวงวงวดที่แล้วงวดที่แล้วยายก็
ไอ้ไอ้ ไอ้ งวดที่แล้วก็ได้หนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เออ
เก้าหนึ่ง
มัน
ยายก็ไปซัดเอาแต่เก้าหนึ่ง
ห่อข้าวต้มอยู่บ่
อืมมันก็ออกหกหนึ่งก็มันตัวเดียวกัน
ห่อมื้อใดข้าวต้ม
ก็มันก็ไปเอา
เลยเก้า
อ่า
ไอ้เลขเก้ากับเลขหกมันก็คือกันเนาะมันเป็นย่างบอกคิดก็ตรงไปเลยครับบอกจะได้คือตรงไปเลย
อืม อืม
ไป
แล้วนั่นยายบีก็ถามว่า
ห่อเองคือจ้างคนห่อ
ยายหวยโบเนี่ย
จ้าข้าวหอม
คือบ่มาให้พี่ห่อให้วะ
หวยบอกออกอันเก้าศูนย์
เอาข้าวต้มมัดบ่ แต่ว่ามันเป็นข้าวต้มผัดเด้
มันก็ออกอีหลีแหละ
ครับ
แต่เฮ็ดเป็นข้าวต้มมัด
มันก็ออกเก้าศูนย์มาอีหลี
เอาพอดีก็ต้องเอาใหญ่
ยายซัดเอามันนั้นมันนั้นเขาบ่ให้
อืม
ใช้เยอะใช้เป็นเจ็ด
เส้นเลย
อืม
เจ็ด
ยายว่า
โอ้พี่ก็
สิบแปด
จะเอาอัน
ห่อเป็น
สิบแปดสิบ
พันคูณพันเขาว่าเขาก็ได้ขาย
จิ๊บๆแค่นั้นเอง
อืม
โอ้ทีนี้ยายบอกอึดดอกชื่อกรุงเทพเนี่ยมีชื่อกรุงเทพเอาเลย
ยายคิดว่าเจ็ดกับเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันไหมคะ
เจ็ดกับหนึ่งเออ องค์กันจังว่าเดียวกันเนาะเจ็ดกับหนึ่ง
อืม
อืม
แต่ที่เขาให้ก็คือสามเจ็ดกับหนึ่งศูนย์
เออ
แต่พอดีว่าแอดก็จะติดตามคุณยายนะคะงวดนี้ก็เป็นคลิปแรก
คุณ อืม
แต่ว่าตอนนี้ก็คือที่คุยคุณยายอยู่นะคะ มีเสียงเพลงอยู่ข้างนอก เดี๋ยวแอดก็ได้ตัวเลขของให้ เอฟ ซี แล้วนะคะ ก็จะเอ่อให้ เอฟ ซี นะคะ ไปติดตามดูนะคะ เลขที่คุณยายให้ สามเจ็ดหนึ่งศูนย์ สามหนึ่งเจ็ดศูนย์ นะคะอ่ะเผื่อไว้อีกสองตัวนะคะ เอฟ ซี อ่ะคลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนนะคะ เอฟซีสวัสดีค่ะ
สามเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งศูนย์เดี๋ยวไปเขียน